โอ้ยเป็นไงอะโอเคปะอือหือ อร่อยนี่ทุกคนนี่ เนี่ย ป๊ะป๊ะโอ้โห อือหือ
ฉันเดินออกไปเคียงคู่กับความเหงา ฉันเดินจับมือกับความว่างเปล่า
สวนละไม
ไม่รีไร ฉันจะเดินก้าวไปลำพังไม่รีไร ฉันจะเดินออกไป โลกที่เสรี ชีวิตที่มีแต่ความว่างเปล่า ไม่รีไร ฉันจะเดินออกไปลำพังไม่รีไร ฉันจะเดินออกไปบนโลกที่เสรี ชีวิตที่มีแต่ความว่างเปล่า ไม่รีไร ไม่รีไร ฉันเดินออกไปลำพังไม่รีไร ฉันเดินออกไปคนเดียวบนโลกที่เสรี
ทุกคนตอนนี้เราอยู่สวนละไมนะครับผมสวนละไมนี่อยู่จังหวัดระยองนะครับเราจะมาชมสวนกันครับแล้วเราก็จะพาทุกคนเนี่ยกินผลไม้บุฟเฟ่ต์ผลไม้ครับที่นี่มีบุฟเฟ่ต์ผลไม้ครับแล้วก็สวนเขาสวยมากครับ จากการดู search ดูในในใน YouTube อยู่ใน เพจต่างๆนะครับที่นี่น่าสนใจครับเลยพาทุกคนมาเที่ยวนะครับผมโอเคไปกินบุฟเฟ่ต์ผลไม้ฟรีกันแล้วเที่ยวสวนกันไป เดี๋ยวเราพากันไปซื้อตั๋วกันนะครับมันจะมีบัตรซื้อบัตรแลกเข้านะครับผม อ่า สวนละไมเนี่ย มันจะมีค่าบัตรแลกเข้านะครับผู้ใหญ่กับเด็กนะครับผมโอเคไปกัน ครับจะได้ตั๋วนะครับ บัตรแลกเข้าผู้ใหญ่หกร้อยเก้าสิบนะครับส่วนบัตรเด็กเนี่ยเอ่ออยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับผมโอเค ซื้อบัตรครับ
ตอนนี้ยังไม่มีบุฟเฟ่ต์ผลไม้นะคะ
มีกี่โมงครับ
เอ่อจะเปิดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
อ๋อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเราจะเดินชมสวนได้ไหมครับ
ใช่ตอน ตอนนี้จะมีเอ่อให้เช่ารถกอล์ฟค่ะ
อ๋อ รถนี่เราขับเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้หนูขออนุญาต
ครับผม หมดเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้า บอกชื่อเบอร์โทร ชื่อเบอร์โทร
อันนี้คือใบ ใบเช่านะครับ เราเช่ารถกอล์ฟนะครับ เช่ารถกอล์ฟขับเล่นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ เขาเขาปิดให้บริการนะครับ เนื่องจากว่าคนมาน้อยมากนะครับ เลยเลยต้อง เลยต้อง เอ่อ ปิดแผนกบุฟเฟ่ไป วันนี้เขาไม่มีบุฟเฟ่ผลไม้นะครับ เพราะว่า เขาปิดนะเนื่องจากคนน้อยครับผมเลยเลยเดินเช่ารถกอล์ฟเขาขี่เที่ยวสวนแทนนะครับผม นี่เรามาดูนี่ครับ มาดูที่เอ่อ มาดูเมนูต่างๆนะครับ ที่ที่ที่สวนเขามีให้บริการนะครับ อันนี้สวนเขาเอ่อมีบริการตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันถึงวันอาทิตย์นะครับ เนื่องจากวันธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่ไม่บริการบุฟเฟ่ต์นะครับ เนื่องจากว่า โควิดนะครับ นี่นะครับผลไม้เยอะแยะมากมาย เราจะมีส้มตำด้วยไก่ย่างข้าวเหนียวก็มีนะครับ นี่ เมนูจุดที่สองนะครับ เมนูเยอะแยะมากมาย แต่ว่าช่วงนี้เขาหยุดนะครับ เปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอเค เราเช่ารถกอล์ฟไป
ฉันเดินออกไปเคียงคู่กับความเหงา ฉันเดินจับมือกับความว่างเปล่า ถึงแม้ค่ำคืนนี้อาจจะเหน็บหนาว ฉันรู้ทั้งรู้ว่าคงต้องไป วอนดวงดาวทุกดวงช่วยเป็นพยาน
อันนี้เราก็มาถึงนี่ครับสวนทุเรียนนะครับผมมาถึงทุเรียนแล้วนี่นี่นี่ ทางขึ้นสวนทุเรียนเนี่ยได้ละไม นี่นะ สวนทุเรียนครับนี่ โหทุกคนแม่งดกกว่าต้นเนี้ย นี่นี่นี่ ปกติเขาให้เออมีบุฟเฟ่ทุเรียนนะครับ แต่ว่าช่วงโควิดเขาหยุด เขาหยุดเออ เขา มีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ นี่ทุเรียน ผมเพิ่งเคย นี่ นี่ ผมเคยเห็นต้นทุเรียน ครั้งแรกเนี่ย ไม่ใช่ต้นทุเรียนแบบว่าที่มีลูกอย่างเงี้ยเช่นหนามนี่สุกยังก็ไม่รู้เนี่ย นี่ครับดกมากเลยครับทุเรียนนี่นี่นี่ นี่ ทุกคนดูดิ นี่นี่คือต้นทุเรียนนะ นี่สวนดกมากเลยครับนี่ นี่สวนทุเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินขึ้นข้างบน ทุเรียนนี่เขาจะมีระบบให้น้ำนะครับนี่ นี่ดกมากเลยนี่คงยังไม่สุก คงยังลูกเล็กอยู่อะครับ ไปขึ้นไปข้างบน สุดเลยครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน เขาก็ทำบันไดขึ้นดีเหมือนกันนะ นี่ ช่วงนี้เป็นช่วงทุเรียนด้วยนะครับทำให้ เรามาเห็นผลผลิตทุเรียนได้ง่ายๆ เขาจะปลูกไว้บนแบบว่า ตีนเขาหรือภูเขานะครับที่นี่ นี่นี่นี่ นี่ลูกทุเรียน นี่สุกยังอ่ะเนี่ย ดูไม่เป็นนี่ครับ ทุเรียนดกเหมือนกันนะต้นเนี้ย เยอะเลยอ่ะ เขาเก็บแล้วเป็นบางส่วนนะครับเห็น เห็นแบบขั้วมันขั้วที่โดนตัดไป ตรงนี้ลูก เหนื่อยขึ้นเขา ลูกนี้ก็ประมาณ สามสี่ โลครับใหญ่มากลูกนี้ ดูในกล้องอาจจะไม่ใหญ่นะครับแต่ลูกจริงๆใหญ่มาก ทุเรียน ถ้าคาดเดาไม่ผิดน่าจะเป็นหมอนทองนะครับนี่ โหตัวนี้ดกมากเลยดูดิ ที่ร่วงๆก็มีนะครับ ที่ร่วงๆที่แบบว่า ไม่รู้เขาตัดทิ้งหรือว่า มันร่วงลงมาเอง ไปดูต่อ นี่ครับ โหเป็นทั้งเขาเลยครับหอมมากเลยอ่ะ หอมทุเรียนมาเลยอ่ะ สงสัยจะมีลูกนึงลูกใดสุกแน่เลยหอมมาก ทุเรียน ลูกนี้อาจจะไม่สุกนะเพราะว่าหนามมันยังถี่ๆอยู่เลย แต่หนามแหลมมาก นี่ ดกมากครับต้นนี้ก็ดก อืม หอมมากครับหอม นี่ครับ ตัวนี้ยังเป็น ถ้าเปรียบถึงมนุษย์ก็เป็นวัยรุ่นนะครับ ลูกยัง ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ ลูกยัง ค่อนข้างอ่อน
ฉันเดินออกไปเคียงคู่กับความเหงา ฉันเดินจับมือกับความว่างเปล่า ถึงแม้ค่ำคืนนี้อาจจะเหน็บหนาว ฉันรู้ทั้งรู้ว่าคงต้องไป วอนดวงดาวทุกดวงช่วยเป็นพยานว่าฉันจะเดินก้าวต่อไป
อันนี้คือต้นมังคุดนะครับผมนี่มังคุด มังคุดยังไม่แก่นะครับ ยังมีนะครับ ยังลูกยังเขียวๆอยู่เลย นี่คือ มังคุดนะครับ นี่ มังคุดยังกินไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่นะครับ มันยังไม่แก่ นี่ครับ นี่ต้นมังคุด เออ ลูกมังคุดนะครับ ยังไม่แก่ จริงๆเขาให้มากินที่สวนได้นะ เด็ดกินที่สวนได้ แต่ ในเมื่อมันยังไม่สุกเราก็กินไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เยอะเลยอ่ะ แต่ยังไม่สุกสักลูก นี่ครับ ต้นมังคุดยังไม่สุกนะครับ เลยกินไม่ได้ ลูกเนี้ยลูกเนี้ยแม่ง ลูกนี้สุกแล้ว ดูดิ ลูกนี้สุกแล้ว อ่า นี่ครับ มังคุดสุกแล้วนะได้กินลูกหนึ่ง โอ้โห โหขาวมากเลยอ่ะ อันนี้เกิดมาไม่เคยกินคาต้นนะ นี่คือครั้งแรกที่กินคาต้น อืม หวานดี อืม นี่คือคือ เกิดมาเพิ่งเคยกินมนุษย์ เอ้ย มังคุด เด็ดคาต้นครั้งแรกในชีวิต ปกติก็ซื้อเอา ครับ ไปดูต่อ นี่มังคุดครับ โอ้โห ต้นนี้สุกเยอะมากครับ นี่นี่นี่ นี่สุก
สุกเหรอ
สุก <coughs> นี่ทุกคน สุขาต้น
อ๋อ
โอ้ยเป็นไงอะโอเคปะอืม
อร่อยใช่ไหม
ขาวจั๊วขาวจั๊ว อือ
เออมีสุกเว้ย
อร่อย
ค่อยยังชั่วหน่อย
อืม หวานมาก
นี่ถ่ายตีน
เกิดมาเพิ่งเคยกินมังคุดสุกคาต้นเนี่ย
คนเลิศจริง
หวานหวาน สดสดเลยอ่ะ
อืมอร่อย
เนี่ยขาวหย่องทุกคนปกติเนี่ยผมซื้อมังคุดมาเนี่ย เออ ปอกจะกินเนี่ยบางทีเห็นเม็ดเห็นมันใสๆอ่ะไม่รู้เป็นอะไร แต่นี่ขาวจั๊วเลยดิ อืม อือหือ อือหือ
ขอกินตรงนี้สักกิโลนึง
เดี๋ยวไปไม่เอาอีกเอาอีก มาแล้วมาแล้วนี่ โอ้ย โห โอ้โหขาวเป็นปุยฝ้ายเลยอะดูดิ อืม อือหือ สดมาก อย่างเงี้ยกินกินทั้งวันอ่ะ โหปุยปุยปุยนุ่นปุยฝ้ายเลยอ่ะ กินคำเดียวหมดเลยนะอืม อือหือ สุดๆนี่นี่ลูกนี้ก็อาจเป็นลูกท็อป ขุดอีกลูกโอ้โห ปอโป๊ะ สุดยอด กินใต้ต้น โอ้โหขาวนวลมากเลยอ่ะ เนี่ย ผีสีผิวมันเด็กญี่ปุ่นแล้วเดียวโอ้โห อือหือ หวานมากชื่นใจ หวานมาก อืม อืม ไม่เหลือไม่เหลือ กินได้ต้นเลยทุกคน อร่อยอร่อย จริงแล้วสวนละไมเนี่ย เขาจะมีซุ้มอาหารให้นะครับแต่ว่าเรามาช่วงโควิดแล้วแบบว่า สวนเขาปิด สวนเขาปิดเนี่ยเขาเลย ให้เราหากินเอง บุฟเฟ่หากินเอง เอาให้รถรถกอล์ฟมาหนึ่งคันแล้วเราขับรถหากินเอง แล้วก็หากินเองไปเรื่อยๆไปไปดูที่อื่นต่อ อันนี้คือสวนเงาะนะครับนี่สวนเงาะนี่เงาะ เงาะยังเขียวๆอยู่เลยอ่ะ พอดีเรามาผิดฤดูไปหน่อยนี่ นี่เงาะ นี่คือต้นเงาะนะครับ แต่เราจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังเราต้องหาเงาะกินที่ได้ ไปหาเงาะกินกัน เงาะมันยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับแต่ก็หวานมากนะหวานมากเลยอ่ะ อืมกินได้ต้นเลยอ่ะ อืม อืม หวานมากเลย ผลไม้ที่ผมโปรดนะมีอยู่แบบสองสามชนิดคือหนึ่ง เงาะ สองลำไยแล้วก็มังคุด แล้วก็ขนุนด้วยชอบชอบ แต่จริงผมกินได้ทุกทุกทุกอย่างนะผลไม้กินได้หมด แต่ชอบจริงๆอะพวกพวกที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ย เสร็จเราอันนี้เสร็จ อร่อยมาก ดิ อันนี้อันนี้คือยังไม่ค่อยแดงมากนะแต่ยังหวานอยู่เลยอ่ะอืมป๊อกอืม อันเนื้อล้วนกรอบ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 มาก นี่ ตัวนี้ก็เยอะแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ เด็ดโป๊ะ กินครับ นี่ครับเราเงาะยังไม่จบนะครับเรามันยังไม่จบ นี่ นี่ทุกคนนี่ กินแม่งยันต้นกินแม่งยันเปิดครับนี่ เนี่ย หวานกรอบหวานกรอบ เนื้อนะครับลุยออกจากเม็ดเลยครับคน อร่อยมาก อืม ทั้งวันก็ได้อย่างนี้ทั้งวันก็ได้ อือหือ แดงเต็มเลยอ่ะ อือหือ นี่ทุกคนนี่ เนี่ย ป๊ะป๊ะโอ้โห อือหือ อะไรกันนี่ อร่อยมากเลยอ่ะ อือหือ ที่นี่สวนละไมนะครับมาได้มาได้ แต่ช่วงโควิดอ่ะ เขาเปิดจริงๆเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็มาเที่ยวเล่นได้ถ่ายรูปได้แล้วก็มา หาของกินอะไรแบบนี้แบบนี้ได้ แต่มันจะไม่อู้ฟู่เท่าไหร่ ที่นี่เขามีให้อาหารแกะนะครับนี่เราจะซื้อสองอันครับไปให้อาหารแกะกันนะครับ นี่ แกะมาแล้วแกะมาแล้ว นี่ครับ ให้อาหารแกะกันนี่นี่เพิ่งแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง อ่านี่นี่ทุกคนมานี่ทุกตัวมานี่เรา เห็นไหมนี่เออ เห็นแกะอุ้ยเอาไปหมดเลย โอ้โห อุ้ยแกะมาเต็มเลยอ่ะ ครับ อืมพอกินไหมเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อมาอีกสองอันเดี๋ยวไปซื้อมาอีกสองอัน ไปซื้อ ซื้อเพิ่มสองอันเนาะ แกะไม่พอกิน แถมอันนึงนะ ขอแถมอันนึง <laughs> ไป นี่นี่นี่ แบ่งกัน อ่าแบ่งกัน ไอ้ตัวนู้นกินยังโอ้ย ตัวนู้น โอ้ยตัวนู้นกินยังอ่ะนู้น เหลืออันนึงเหลือสองอันนี่เร็ว เขายังไม่ได้กิน อ้าว แบ่งกันนะ เดี๋ยวอย่าแย่งกัน หมดแล้ว ที่นี่เขาที่ สวนละไมเขาจะมีเลี้ยงแกะให้นะครับในฟาร์มแกะจะมี ให้อาหารแกะฟาร์มก็สวยจริงนะ นี่ แกะ ถ้าทางมันจะร้อนน่าดูนะเพราะเมืองไทยเมืองเมืองร้อนแล้วขนมันหนามากนะทุกคน แล้วร้อนมากด้วย จริงๆน่าจะโกนขนให้มันเนี่ยมันร้อน นี่ทุกคนนี่คือนี่ทุเรียน จากสวนละไมนะครับมามาดูกัน โอ้โห จริงๆเราไม่ได้ขอทุเรียนมากมายนะเรามาดูกันโอ้โหดิ เชี่ย ชิ้นเบ้อเร่อเลยทุกคนดิ อืม หอมอ่ะ กรอบนอกนุ่มในด้วย อือหือ อือหือ ดูดูทุกคน อือหือ อือหือ อืม โอ้โหดู ร่วนจังเลยอ่ะ
ก่อนได้นะคะ พร้อมกินหรือยังคะ
อืม
เดี๋ยวเขาให้
อืม ทุเรียนต้องระยองครับเนี่ย เริ่มหมดเลย โอเค สมใจอยากอะ ดูดูดู ดู
เมรีไร ฉันจะเดินก้าวไปลำพังเมรีไร ฉันจะเดินออกไป โลกที่เสรี ชีวิตที่มีแต่ความว่างเปล่า เมรีไร ฉันจะเดินออกไปลำพังเมรีไร ฉันจะเดินออกไปบนโลกที่เสรี ชีวิตที่มีแต่ความว่างเปล่า เมรีไร เมรีไร ฉันเดินออกไปลำพังเมรีไร ฉันเดินออกไปคนเดียวบนโลกที่เสรี